ก็จะชกกันในกติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับ
好的，波球对阵艾曼，这场踢拳超级战马上开打。
ไม่มีศอกเขาได้ 1ครั้งครับแล้วก็ไม่มีทุ่ม 3นาทีพัก1นาทีครับไม่มีการเปิดเผยคะแนน
41岁的波球对决
เดี๋ยวรอติดตามเลยครับ
34 岁的刚果雄狮艾曼，这是两人的二番大战。
คริสตองครับ นี่มาอยู่ที่มุม
Ladies and gentlemen, this is the moment you all been waiting for. The main event of the evening. RWS Legend of Rajadamnern. Are you ready? Are you ready? This bout is fighting in the rules of 3 rounds, kickboxing, and brought to you by M150, and introducing our referee on stage, Mr. Chumpon Intayot. And now, ladies and gentlemen, introducing first, fighting our blue corner, 34 years of age, his 183 centimeters tall and weighing 152.9 pounds.
艾曼的战绩71 胜22 负7平。
He a record of 77 wins, 22 losses, and 7 draws. He is IFMA Middle East for Spain and Spanish Muay Thai champion, fighting out of Madrid, Spain.
也 是一位身 经百战 的老将了啊！
Let's hear it for Nayanesh the Lion Ayman.
来自刚果的刚果雄狮艾曼，之前在咱们中国赛事昆仑决有过精彩的表现。
And his opponent fighting out of the red corner, 41 years of age, he's 178 centimeters tall and weighing 152.9 pounds.
波球的战绩241胜24 负14 平。
He a record of 241 wins, 24 losses, and 14 draws. He is 2 times K1 World Max Champion, fighting out of Surin Province, Thailand.
两届 K1 的总 冠军。
Let's hear it for Buakaw Banchamek.
波球班才明，激动人心的一刻即将开始，希望双方能给我们带来一场精彩的比赛啊！
เอาละครับ ยกแรกครับ กำลังจะเริ่มขึ้นแล้วครับบัวขาวกับนายเนส
好的，裁判一声令下，
เอลไรออนครับ
双方第一回合的比赛正式开始。红方就是泰拳王子播求，蓝方是
เดี๋ยวมาดูว่าเกมการชกเนี่ยจะ ออกมาเป็นแบบไหน กติกาคิกบ็อกซิ่งนะครับคู่นี้โอ้ดูมัดกล้ามครับของทั้งคู่ถือว่าน่ากลัวเลยครับเอาละครับฮุกซ้ายของนายเนส
刚果雄狮艾曼。这是一场3 回合的踢拳规则超级战。
อันตรายครับในเน้นนี่ชกสม่ำเสมออยู่แล้วครับ ขยับเดินต่อยครับ เตะพับในครับ
这也是双方选手的2番大战，
ทางด้าน บัวขาว
两人在1 番战中，
นายเนสเจอเตะพับในทีหนึ่งครับซ้ายสูงครับของบัวขาว
播求是第一回合兵不血刃的
เอาละครับแม่เริ่มที่จะใส่กันหนักๆแล้วนะครับ
以一记前手摆拳KO 了艾曼。
ถือว่าได้ต่อยบัวขาวบ้างนะครับเพราะว่า5 ปีก่อนเนี่ยยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยครับ ไปก่อนแล้วครับโอ้เจอเตะล่างครับ
哦，上来就是一个接腿，成功放倒了艾曼。
นายเนสนี่ มองหน้าเลยครับบัวขาวลุยต่อ
ขยับเดินครับนี่ครับตัดล่างโอ้โดนหมัดครับแขนเป๋ครับ
后手的重拳，这一拳直接打跪了，裁判读秒。
โอ้ต้อง เลยครับ โอ้โหแล้วหมัด จังหวะนี่คล้ายๆเลยครับกับ5 ปีที่แล้วครับโอ้โหพลาดครับในเนสครับ
太快了啊！
เจอหมัด overhead ของทางด้านบัวขาวเข้าไปนะครับ
裁判都笑了啊，
ตั้งสติหนึ่งนับก่อนครับแต่ว่าครั้งที่แล้วนี่คือไม่มีโอกาสเลยครับ
应该没有太大的问题。比赛继续开始。
ครั้งนี้นี่โดนไปหนึ่งนับ แม่นายเนสครับ น่าจะยังหลอนจาก5 ปีที่แล้วอยู่แล้วครับ เจอหมัดเข้าไปอีกแล้ว ในหัวคงคิดแล้วครับว่าแม่จะทำยังไงดี
看来今天波球的状态调整的相当不错啊。
ยังมีเวลาให้เขาได้แก้สถานการณ์นะครับนี่ครับเจอเตะล่างไปอีก เอาละครับนายเนสโดนหมัดอีกแล้วครับ
刚才又是一记重拳，
จังหวะหมัด overhead อีกแล้วครับ
来自波球。
อันตรายครับ ตอนนี้นี่พี่บัวขาวเนี่ยเหมือนว่าจะเห็นช่องครับ ขยับ ต่อยขวาอีกแล้วครับโอ้โหนี่ครับคือจังหวะการป้องกันตัวของเนเนสนี่ กับหมัดของบัวขาวนี่ไม่ดีเลยครับขอขึ้นไป
ไฟนี้นี่บีบน้ำหนักลงมาอีก1 ปอนด์นะครับจากที่เคยชก ทำให้บัวขาวเนี่ยดูมีความเร็วมากขึ้นนะครับ จังหวะออกหมัดแล้วก็ จังหวะออกอาวุธนี่ดูคล่องแคล่วเลยครับนายเนสเอาอัดลำตัวไปทีหนึ่ง คิกบ็อกซิ่งนี่ไม่มีวงในนะครับต่อยหมัดตัดลำตัวขึ้นบนนะครับแม่
又是连续的组合拳。
หมัดขวาโดนครับนายเนสอาการไม่ดีอีกแล้วครับเจอหมัดของบัวขาวเข้าไปแม่นาทีทองของบัวขาวเอาแล้วครับ
โอ้โหเร่งเลยครับชุดนี้ครับ โอ้ในเนสครับไม่ทันตั้งตัวครับแล้วก็ไม่รู้จะตั้งรับอย่างไรครับเกือบไปเหมือนกันครับ
第一回合还有30 秒，波球一上来打得非常强势，
โอ้นี่ครับมาวันนี้นี่โชว์เลยครับ สำหรับบัวขาวครับเตะซ้ายสูงครับ
高扫踢。
พยายามที่จะล็อกเอาไว้ก่อนครับแต่คือมันกอดไม่ได้ครับ คิกบ็อกซิ่ง ต่อยเน้นครับที่ลำตัว
艾曼的状态好像不太在
วนออกมา
นายเนสยังจับจังหวะตัวเองไม่ได้เท่าไหร่ครับ
线啊，没有
หลังจากที่ช่วงต้นๆเนี่ย
太像样的反击动作。
ต่อยหมัดหน้าสั่นกันนี่ฮะ โดนฮุกซ้ายไปอีก โอ้คิดหนักนะครับนายเนส จะออกแบบไหนครับเจอลำตัวอัดลำตัวไปอีก
好的，双方第一回合的比赛结束。应该说第一回合
หมด ยกที่หนึ่งครับ โอ้มีไปแล้วหนึ่งนับนะครับเป็นของบัวขาว
播求
โอ้ดูวันนี้นี่บัวขาวแก่งเท่าแผ่นเหมือนเดิมเลยครับ
打得非常强势啊，凭借一记重拳击倒了艾曼，
โอ้โหในเรื่องของการลดน้ำหนักนี่ไม่ทำให้บัวขาว
拿到了一次读秒优势。我们来看一下第一回合的慢镜回放，
ดูอ่อนลงไปเลยครับดูฟิตดูเร็วขึ้นด้วยครับดูจังหวะภาพช้า
这是一记高扫踢，被艾曼挡住了，
นี่ครับ super slow ครับเตะซ้ายสูงครับ
斜腿摔成功放倒了艾曼。
แล้วก็ ตัดล่างครับ
RWS ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์วันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมการคืนสังเวียนราชดำเนินอีกครั้งของโคตรมวยเข่าสุดยอดมวยไทยแห่งยุค
怎么又切广告了啊？太烦人了！
ขุนเข่ายมบาลผวา ยอดวิชายอดวิชายิม เปิดศึกสุดเดือดปะทะอิสยะมาสุชิมะมวยสายบู๊ดีกรีแชมป์จากประเทศญี่ปุ่นห้ามพลาด RWS ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์วันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา
欢迎新进直播间的新老朋友们啊！大家喜欢看格斗的话，左上角点点关注啊，点点关注。
2 ทุ่ม 5 นาทีทางช่อง Workpoint กดหมายเลข 23
นี่คือนักร้องหน้าใหม่ และนักร้องจากหลายเวทีประ
ครับการไลฟ์สดครับ คู่ไฮไลท์ของเราครับบัวขาวกับนายเนสครับ ผ่านยกแรกไปครับในกติการูปแบบของคิกบ็อกซิ่งครับ
好的，我们来看双方第二回合的比赛。第一回合，
นี่คือ ไฟต์สุดท้ายของปีนี้แน่ๆครับของพี่บัวขาวครับและจะเป็นไฟต์สุดท้ายในกติกาคิกบ็อกซิ่ง
艾曼是前面处于被动的地位啊，看看第二回合他会如何调整。
ในบ้านเราหรือว่าในประเทศไทยหรือเปล่าครับต้องติดตามกันครับ
5 ปีเนี่ยกลับมาหลอกหลอนนายเนสอีกแล้วนะครับ โดนไปก่อนแล้วนะครับหนึ่งนับนายเนสเอาแล้วครับ
第二回合，艾曼开始发力，
มีต่อยหมัด บัวขาวมีเอียงเหมือนกันครับหมัดของนายเนส
刚才是一波组合拳。
โอ้โหเอาครับยกนี้นี่ดูเหมือนจะเรียกคืนสติขึ้นมาครับนายเนสเดินลุย บัวขาวเองนี่ก็ ไม่รีบครับ ได้ค้ำไปแล้วหนึ่งนับ แต่ว่าอาวุธนี่ยังหนักแรงนะครับ ออกแบบสุดแรงทุกลูก
ก็คือยังต้องบอกว่าปิดกั้นการเดินของนายเนสได้เลยครับ ตอนนี้นี่ยังจับจังหวะไม่ได้ครับยก2เข้าไปแล้วครับ ไปตัดล่างเอาซ้ายขึ้นไปครับนายเนส ขยับพยายามจะต่อยเจอเข่าครับของบัวขาวครับ ตีขึ้นไปทีหนึ่ง โอ้นี่เดินครับวัย41เข้าไปแล้วครับโอ้แต่ แกยังดูคึกอยู่เลยครับ ซ้ายครับแล้วเติมด้วยแข้งขวาแล้วหมัดครับ
哇，又是一波拳腿组合进攻！
โดนหมัดอีกทีครับ นายเนสครับแม่ต้องผวากอดครับ
ทำท่าเป๋เหมือนกันนะครับเจอหมัด เด็ดของบัวขาวเข้าไป2หมัด เอาครับเกาะมา ตีไม่ได้นะครับ การคิกบ็อกซิ่ง
播求的整体状态啊，相比艾曼来说要好了不少。
ขยับเดินต่อครับบัวขาวโอ้โดนหมัดอีกแล้วครับแม่ ยังอยู่ได้ครับนายเนส โอ้โหดูครับหมัดขวาวันนี้นี่ถือว่าเอาจริงเลยครับบัวขาวนี่ครับขวาอีกแล้ว
难道艾曼又要重蹈第一双方选手一番战的覆辙吗？
ขวาอีกทีนึงครับ ติดมุม โอ้โหดู แม่บัวขาวนี่มาขย้ำเลย
โอ้โหนี่ครับแล้วมันวันนี้นี่ต้องบอกว่ามันมีวินาทีทองหลายช็อตแล้วด้วยครับ ปัญหาใหญ่ในนี้ก็คือระบบการป้องกันตัวครับโดยเฉพาะหมัดเนี่ย
第二回合不知不觉只剩最后50 几秒。
ไม่ดีเลยครับวันนี้ครับ โอ้ส่วนพี่บัวหรือบัวขาวของเรานี่วันนี้นี่แกก็มาดุ ดุเหลือเกินครับไม่รู้ว่าอัดอั้นอะไรหรือเปล่าครับเตะตัดล่างเตะครับเจาะยางครับ เดินครับยังคงเดินเหมือนเดิมครับบัวขาวเตะไป
近身的勾拳。
นายเนสก็โต้เป็นระยะนะครับ แม้ว่าจะเจอหนักๆแต่ว่าไม่หล่นแล้วยกนี้ ขยับเดินเข้าไปยิงหมัดนี่ฮะแม่หลอกต่อยลำตัวก่อนแล้วขึ้นบนครับบัวขาวฮุกซ้ายไม่โดนแม่
播求稳步往前突击，啊，艾曼压到神角，
นายเนสไม่ทำครับเห็นบัวขาวเนี่ยเสียหลัก เดินลุยต่อครับ บัวขาว นายเนสต่อยหมัด 1-2 ครับแม่เจอเกี่ยวล้มลงไปครับ
哦，这一下四两拨千斤啊，成功放倒了艾曼。
สับมือชกต่อครับ บัวขาว ย่างสามขุมเข้าไป
เดินครับ เน้นครับโอ้เจอหมัด overhead อีกแล้วครับยังดีต่อยคล่อมไปครับ นายเนสดูครับโอ้โห
好的，双方第二回合的比赛结束。
ไม่รู้จะทำยังไงครับนายเนสครับ
第二回合应该说艾曼还是加强了一些进攻啊，
โอ้โหดูจังหวะในเรื่องของการออกอาวุธครับ
当然播求依然打得非常强势。
ยกนี้นี่ถือว่ายังแข็งแกร่ง ยอดเยี่ยมเลยนะครับบัวขาว นายเนสเองก็เจอจัดหนักเข้าไปหลายดอกครับแต่ก็ยังยืนอยู่ได้เดี๋ยวดูภาพช้านะครับ
我们来看一下第二回合的慢镜回放，
จังหวะฮุกซ้ายและอัปเปอร์คัต นี่อัดลำตัวบัวขาวได้เหมือนกัน
这一波组合拳啊，还是非常犀利的啊。
นี่ครับต่อย overhead ครับหมัดขวาต้องรีบผวากอดไว้ก่อนครับ
慢镜头给的有点少啊。
RWS ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์วันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมการคืนสังเวียนราชดำเนินอีกครั้งของโคตรมวยเข่าสุดยอดมวยไทยแห่งยุค
期间休息都要插广告啊，有点烦人啊。
ขุนเข่ายมบาลผวา ยอดวิชายอดวิชายิม เปิดศึกสุดเดือดปะทะอิสยะมาสุชิมะมวยสายบูดีกรีแชมป์จากประเทศญี่ปุ่นห้ามพลาด RWS ราชดำเนินเวิลด์ซีรีส์วันเสาร์ที่ 9 ธันวาคมถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา
播求是不是和帕奎奥有约？对，明年播求会跟帕奎奥打一场6回合的拳击表演赛。
2 ทุ่ม 5 นาทีทางช่อง Workpoint กดหมายเลข 23
มาตามกันต่อนะครับในยกที่ 3 ยกสุดท้าย
好的，我们来看双方第三回合的比赛，决胜局。
โอ้โหบัวขาวนี่ถือว่ายังแข็งแกร่งทั่วแผ่นเลยครับ
前两回合，播求优势还是比较明显的，
กับการชก 2 ยกที่ผ่านมา ยกแรกได้นับครับยก 2 นี่ก็มีหมัดขวาสวยๆหลายหมัด
特别是第一回合，播求就拿到一次读秒。
เอาละครับดูนายเนสยกนี้ครับ จะสามารถพลิกสถานการณ์ได้หรือไม่ครับจะปิดตำนานบัวขาวได้หรือไม่เอา เดินลุยต่อครับนายเนส
如果艾曼想拿下这场比赛的胜利啊，就要至少击倒播求一次啊。
ทางเลือกมีไม่เยอะมากครับในเนสครับ พยายามที่จะต่อยหมัดครับเจอบวกคืนแล้วก็เตะซ้ายครับนี่ครับเน้นไปที่ต้นขาครับโดนหมัดแกว่งอีกแล้วครับ
目前来看还是比较困难的。双方展开一轮换拳。
โอ้นายเนสไม่รู้จะตั้ง กลางตำรารับแบบไหนดีครับ โอ้นี้ บัวขาวมาดีเหลือเกินครับฮุกอีกแล้วครับโอเวอร์เฮดครับหมัดขวา
โอ้โหดูครับจังหวะออกหมัดของบัวขาวนี่ได้ลุ้นได้เชียร์ทุกหมัดเลยนะครับ ขยับเดินต่อเอาแล้วครับยิงหมัด 1-2 โอ้นายเนสกลายเป็นว่าไม่มีทีเด็ดไปแล้วครับ
两人打到第三回合啊，就打得有点黏腻了啊，
โอ้โหนี่ฮะ
因为双方的身体状态啊都
โอ้โหเอาครับโดนเตะขึ้นบนอีก
远不及当年巅峰期了。
ดูครับแม่อายุนี่ห่างกันพอสมควรเลยครับนายเนสนี่เพิ่ง 34 แต่ดูความแกร่งเนี่ย โอ้ทีต่อทีเนี่ยดูบัวขาวหนักกว่าเอาแล้วครับมีลำตัวล้วงมา พยายามที่จะอัดบัวขาวเหมือนกัน
รถวันนี้ที่เราเห็นคือพี่วัวเดินครับ
还有最后的1分40 秒。
เดินขู่เลยครับต่อยหมัดต่อยครับ พยายามเน้นที่หมัดครับเอาก็เนเนส
播求还在稳步往前突进，把对手逼到绳角。
ตั้งรับอีกแล้วครับอยู่ที่มุม พยายามบวกคืน โอ้ยนี่ครับ
后续续航能力啊，还是差了一丢丢。
เฉียวไปเฉียวมา ไปต่อ
毕竟已经41 岁了啊，
นี่ครับเอาแล้วครับหมัด 1-2 เข้าหน้าบัวขาวเหมือนกัน
本身41岁的高龄还能站在
โอ้ดูบัวขาวไฟนี้ ผ่านมาถึง
拳台上，就已经相当不容易了。
ยกสุดท้ายแล้วก็ยังฟิตอยู่เลยนะครับเอาแล้วครับหมัดขวา โอ้วงในเสียบเข่าอีกทีนึง <laughs> นายเนสครับแม่ก็บอกว่าไม่ได้ครับแบบนี้เกาะแล้วตีครับถือว่าผิดกติกาคิกบ็อกซิ่งนี่ฮะ
刚才这是什么情况？
ก็พยายามจะอธิบายให้กรรมการได้ฟัง ลุยต่อครับอีก1 นาที
第三回合还有最后1分钟，两个人体能消耗都比较快，
ถีบไปก่อนครับถีบอีกทีครับ แต่ตอนนี้นี่ในเนตไม่เดินแล้วครับ
毕竟年龄摆在这里了啊，
โอ้ เอาครับเข่าลอยสองชั้นครับ
以及跳膝。
ต่อยครับช่วงสุดท้ายครับ บัวขาว พยายามเร่งอีกชุดหนึ่ง
我们看到艾曼的鼻子好像已经挂彩了。
โอ้ดูเหมือนนายเนสครับแม่เลือดกำเดาไหลแล้วครับเจอหมัด ของบัวขาวเข้าไป โอ้ดูสภาพในยกสุดท้ายนี่เป็นนายเนสครับที่ ออกจะปลอแปรมากกว่าด้วยซ้ำครับนี่ครับเจอหมัดบัวขาวอีกแล้วบัวขาวต่อยซ้ายอีกทีหนึ่งโอ้จะน็อกหรือเปล่าครับ20 วิ ลุยต่อครับซ้ายอีกทีโอ้โหดูครับ แม่นายเนสบอบช้ำขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว
โอ้พยายามแหละครับแต่ พอมันมีเลือดเรื่องของเลือดกำเดาไหลนี่ระบบหายใจนี่มีปัญหาเลยครับ แล้วดูครับยกแข้งยกขาครับพยายามที่จะทำลายจังหวะแต่มันดู จังหวะก็เก้ๆกังๆไปหมดครับ นายเนส บัวขาวช่วงสุดท้ายครับแล้วก็หมดยกครับ
好的，最终双方打满3 个回合，
ครบ 3ยกครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ
播求没能
โอ้นายเนสนี่เหมือนยังข้องใจครับ
KO 艾曼，似乎有点对自己的表现有点不是特别满意啊，
ดูครับ ตอนนี้นี่ก็ถือว่าสู้กันเต็มที่แล้วครับ
好像还打出一点火气来了。
บัวขาวก็ ถือว่าทำหน้าที่ของตัวเองได้ดีครับนายเนสก็เต็มที่เหมือนกันครับนี่
当然，这个比赛结果就已经非常明显了。
แฟนนี่ชูมือเลยครับโอ้บัวขาว เหมือนไม่เหนื่อยครับแต่ว่าก็เต็มที่แล้วเหมือนกันครับไฟนี้ดูครับ ทักทายครับ
โอ้โหนี่ก็มีพี่ตุ๊กกี้ด้วยครับ บรรดาแฟนคลับครับหลายๆคนครับ
เอาละครับแม่เรียกเสียงเชียร์เหมือนกันครับทางด้าน
欢迎新进直播间的兄弟们啊！没点关注的，记得给老表左上角点点关注啊！
นายเนส โอ้โห ไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรกับบัวขาวกันนะครับในช่วงสุดท้ายของการชก
我们稍后来听一听两人这场比赛的打分判罚。
ก็เดี๋ยวจะมีบทสัมภาษณ์ด้วยครับหลังจากที่ชูมือไปแล้ว แฟนมวยก็อย่าเพิ่งไปไหนนะครับพี่บัวจะฝากข้อความถึงแฟนมวยทุกคน ก่อนที่จะไปล่าฝันใหม่ครับ
我们来看一下双方
ดูจังหวะภาพช้าครับนี่ครับแม่
精彩的回放，
เกี่ยวขาเตะเลยครับนายเนสบอกเอ้ยไม่ได้นะ โอ้แล้วโอเวอร์เฮดหมัดนี้แหละครับที่ได้นับไป
就是这一拳成功放倒了艾曼，
นี่ครับโอ้โหเต็มๆครับ
拿到了一次读秒优势。
ถือว่าต่อยเข้าเต็มคางเลยครับโดนนับไปเลย
应该说播求的状态调整的还是相当不错的啊。
คืออาการเหมือน 5 ปีที่แล้วเลยนะ ครับโอ้นี่ครับ
相对比的话，
สิ่งที่เหลือเชื่อครับกระโดดเข่าลอย2 ชั้นนี่ก็
艾曼的这个身体状态就下滑比较严重啊。
รู้หมดแล้วครับ
虽然他要年轻7 岁，
เตะซ้ายสูงครับ
但是显然啊，这几年可能是没有好好训练比赛啊。
แต่เตะนี่ทรงนี่เหมือนมวยไทยนะมากกว่านะครับไม่ใช่คิกบ็อกซิ่งนะครับ
而播求去年包括今年啊，已经打了小10 场比赛了啊，状态保持的相当不错。
หมัดขวาครับเต็มๆครับ
ดูนายเนสก็พยายามตอบโต้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าในเรื่องของความหนักแรงนี่คือต่างกันพอสมควร นี่ครับหมัดของบัวขาวครับ นี่หูหมัดนี้นี่เข้าหน้าเลย เดี๋ยวไปดูการตัดสินอย่างเป็นทางการครับ
Ladies and gentlemen, after three rounds of kickboxing action, we go to the judges' scorecard. All three judges score this bout 30-26. Declaring your winner by way of unanimous decision.
30比26。
Corner Buakaw Banchamek.
播求一致判定拿下了这场比赛的胜利，
ก็เป็นบัวขาวนะครับที่ ย้ำแค้นไปได้อีกหนึ่งครั้งครับ
这个比赛结果应该没有任何的异议啊。
หลังจากที่วันเวลาผ่านไป5 ปี ศึกครั้งนี้นี่จบลงเรียบร้อยครับเป็นชัยชนะของบัวขาว
播求第一回合就拿到一次读秒优势。
นี่แล้วก็เหมือนจะพูดอะไรกับบัวขาวแล้วครับว่า นี่ครับ
当然，最终双方是打满了3个回合，
บัวขาวก็สู้ฮกครับว่านายเนสเนี่ยก็ มาสู้จริงๆครับ
比赛还是比较精彩的。
บรรดาเซเลบของเราเนี่ยก็ปรบมือให้เลยครับชัยชนะที่สุดยอดของบัวขาว นี่ครับ แฟนๆก็ปรบมือให้ทั้งสนามครับ
Ladies and gentlemen, what an amazing fight.
เดี๋ยวฟังบทสัมภาษณ์กันหน่อย
But first, Nayanesh,
对，打得还可以啊，毕竟年龄摆在这里。
what a performance tonight. I know.